สวัสดีครับ ใครหา Toyota รีโว่ ร็อคโค่ กันอยู่หรือเปล่าครับ วันนี้มีเข้ามาแล้วนะ ปีใหม่ไมล์น้อยด้วยนะครับ นี่ราคาก็จับต้องได้มากขึ้นด้วยนะสำหรับตัว Toyota รีโว่ ร็อคโค่ นะครับ ตัวนี้เป็น รีโว่ ร็อคโค่ ตัว สองจุดแปด จี รุ่นท็อปสุดเลยนะครับ ขับ สอง นะ ตัวนี้เกียร์ออโต้โฉมปี สองพันสิบเก้า นะฮะ สีดำเมทัลลิก ตัวนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะครับ รถเจ้าของมือเดียวฮะ ประวัติศูนย์เลยครับ เช็คประวัติย้อนหลังได้ตั้งแต่ หนึ่งพัน กิโลขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้สวยเดิมไมล์แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยิ่งสีดำ Rocco นี่ก็หายากเหมือนกันนะ ปกติสีขาวมุกนี่ก็หาไม่ค่อยจะมีนะฮะ เพราะฉะนั้นใครหาสีดำอยู่นะครับ คันนี้น่าจับหน้าจอนะ ราคาตอนนั้นเนี่ยบอกเลยนะว่าป้ายแดงเนี่ยขายอยู่ล้านกว่าบาทนะครับ แล้วจองทีเนี่ยรอรถ สามถึงสี่ เดือนตอนนี้นะครับไม่ต้องรอรถแล้วนะฮะ และราคาเนี่ยเพียงแค่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะฮะ เป็นยังไงครับ หายไปเกือบ สามแสน กว่าบาทนะครับ ได้รถปี สิบเก้า ไมล์หลักหมื่นอยู่เลยนะฮะ ใครชอบใจนะ เดี๋ยวมาพาดูเลย รอบคันภายนอกภายในเอาให้ครบไปเลยนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยในราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน เนี่ยจะคุ้มค่าขนาดไหน จะคุ้มกับทุกบาททุกสตางค์ที่เราออกมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ แต่ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย มา ไม่เสียเวลาเรามาลุยกันเลยนะนี่ตัวนี้เริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนนะ สภาพนี่มากริบๆนะฮะ ไฟหน้าแท้เดิมโรงงานครับ โคมใสๆแบบนี้เลย เป็นโปรเจคเตอร์ พร้อมไฟ daytime เป็น แอล อี ดี อยู่ด้านบนซะด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยสูงต่ำจะใช้หลอดแยกกับตัวหลอด multi นะฮะ สภาพก็คือสมบูรณ์เลย หลอดเดิมโคมเดิมทั้งหมดนะครับ ใสๆกริ๊กๆ ด้านล่างนะ ไฟตัดหมอกตัวนี้เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ ของเดิมโรงงานตรงรุ่นนะฮะ แล้วก็ตัวคิ้วเนี่ยจะเป็น ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาจะเป็นคิ้ว ตัวนี้จะเป็นสีเงินเป็นโครเมียม แต่ว่ารุ่น Rocco เนี่ยจะเป็นโทนสีออกเทาๆหน่อยนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวกระจังหน้านะครับ เห็นไหม ถ้าเป็นรุ่นอ่ารีโวปกติจะเป็นโครเมียมเนี่ย ชิ้นนี้จะเป็นโครเมียมรอบหมด แต่ว่าตัวนี้จะเป็นโทนสีเทาเข้มนะฮะ ได้ความเป็นสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะ ตัวกระจังหน้านี่นะครับ พื้นจะเป็นโทนสีดำเงาหมดนะครับ ตัวนี้สีดำเงาหมดเลย ช่องลมด้านล่างจะเป็นโทนสีดำด้าน สภาพสมบูรณ์ไม่มีแตกหักนะฮะ อันนี้คือมาเดิมๆกริบๆนะครับ นี่ไฟซ้ายไฟขวานี่ดูเลย ใสๆ clean ๆนะครับ นี่ออปชั่นเดิมๆหมด ส่วนตัวรถเนี่ยจะเป็นสีดำเมทัลลิกนะฮะ สีนี้ก็ต้องอาศัยการดูแลรักษาดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่าสีดำมันจะเป็นขนแมวง่ายนะ แต่เรื่องของความชอบความไรเราอย่าไปซีเรียสครับ เราออกไปก็ล้างๆขัดๆถูๆมันก็ใหม่ตลอดเนาะ อ่ะ นี่ซุ้มล้อตัวนี้นะครับ ติดรถมาจากโรงงานนะ ไม่ใช่ติดเพิ่มนะ เฉพาะรุ่น Rocco เท่านั้นนะที่มีติดตัวนี้มาให้จากโรงงานนะครับ ของของเดิมโรงงานเลย แล้วก็ดูกันชนแนบสนิทชิดเชื้อนะครับ ไม่มีอ้า ไม่มีเพเยอนะ ตัวซุ้มล้อแนบสนิทกับตัวรถเป๊ะๆนะครับ ไม่มีเบิร์นเลยนะ ตัวนี้สมบูรณ์ อ่ะ ส่วนต่อมานะครับ ล้อแม็กนี่แท้เดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องตกใจนะว่าเฮ้ยปกติ Rocco เนี่ยขอบยางมันจะตัวหนังสือมันจะเป็นสีขาวใช่ไหม อันนั้นคือยางมันเป็นปี สิบเก้า ยางเก่านะ อันนี้เราเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับ ยางเก่าหมดสภาพแล้ว อันนี้เปลี่ยนมาใหม่ๆนี่ดอกยางเหลือหนาๆเลยนะครับ ของของเหลวก็เปลี่ยนให้หมดแล้วนะ ออกไปก็คือพร้อมใช้งานเลยนี่ โครงสร้างกระโหลกซุ้มล้อนี่เดิมๆหมดนะฮะ บันไดข้าง อ่าแน่นอนครับแท้เดิมโรงงานขึ้นมาด้านบนนะจะเจอกับโลโก้ Hilux แล้วก็ สองจุดแปด นะไอโลโก้ตัว สองจุดแปด นี้ก็จะมีเฉพาะรุ่น สองจุดแปด นะครับ สองจุดสี่ จะไม่มีโลโก้นะอ่ะนี่กระจกมองข้างนะฮะสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับสมบูรณ์ไม่มีแตกหักนะปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้ามีครบกันศาสตร์ของแท้โตโยต้านะครับติดมาให้แล้วสี่บานนะฮะมูลค่า หนึ่งพันหกร้อย บาทแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นเบ้ารองมือจับนะอันนี้จะเป็นแบบลายคาร์บอน Kevlar จะมีโลโก้ที่เป็นรีโวสีแดงด้วยนี่คือก็ติดให้สี่บานเช่นเดียวกันนะครับก็คือออกไปนี่คือวิ่งได้เลยเราแต่งมาให้หล่อๆแล้วเพราะว่า Rocco เนี่ยมันหล่อในตัวอยู่แล้วเราไม่ต้องทำอะไรมันมากมายเลยอ่ะภายในมาดูกันต่อนี่ สองจุดแปด จี Rocco เนี่ยเบาะปรับไฟฟ้านะเป็นเบาะหนังซะด้วยนะครับตัวนี้เป็นเบาะระบายอากาศนะฮะเบาะแท้เบาะเดิมโรงงานนะครับสังเกตจะมีรูๆอยู่ตรงกลางนะนี่ช่วยลดการอับชื้นได้สภาพเบาะสมบูรณ์เลยนะครับคันนี้ภายใน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะนี่พูดได้ไม่อายปากเลยนะคันนี้กริบมากอ่ะแล้วก็นี่ตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับมี drive mode ให้กุญแจเป็น smart keyless นะฮะแล้วก็ขึ้นมาเจอแอร์ออโต้ด้วยนะครับตัวนี้มีให้ครบหน้าจอกล้องหลัง Navigator มาให้หมดนะเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วก็ในส่วนตัวพวงมาลัยเนี่ยตัวนี้เป็นหุ้มหนังนะมาพร้อม multifunction นะนี่เดี๋ยวผมเบาเสียงนิดนึงอ่ะตัวนี้หุ้มหนังเนี่ยมาพร้อม multifunction แล้วก็รุ่น สองจุดแปด จะมี cruise control มาให้นะครับถ้าเป็น สองจุดสี่ Rocco ไม่มี cruise control นะมีเฉพาะ สองจุดแปด เท่านั้นนะครับนี่สภาพพวงมาลัยดูเลยไม่มีถลอกไม่มีเยินนะครับสมบูรณ์พร้อมใช้งานแล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์เดี๋ยวผมโชว์เลขไมล์ให้ดูด้วยนะครับนี่อ่ะ เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบห้า กิโลนะฮะคันนี้ไมล์แท้ประวัติศูนย์เลยนะครับแล้วก็สังเกตเรือนไมล์ของเขาเนี่ยจะเป็นฟันเฟืองสีอ่าเป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวซึ่งหน้าปัดเรือนไมล์ตัวนี้เนี่ยมีเฉพาะ Rocco เท่านั้นนะคนที่ซื้อ Rocco ตัวธรรมดาเนี่ยไปหาอ่าเลขอ่าหน้าหน้าปัดเรือนไมล์แบบเนี้ยมาใส่เนี่ยโอ้โหหาไม่ค่อยมีนะเบิกศูนย์ก็โอ้โหหลายตังค์นะครับเพราะตัวนี้เท่จริงนะครับมีเฉพาะ Rocco ด้วยนี่แล้วก็ push start ตัวนี้มีให้ครบอ่าคอนโซลกะอ่าคอนโซลที่ตรงประตูคนขับกันบ้างนะตัวนี้กระจกออโต้ทุกบานนะครับและทุกบานมีระบบกันหนีบหมดเลยนะฮะนี่ปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านะกระจกมองข้างปรับตรงนี้นะครับ scuff plate นี่ของแท้ตรงรุ่นติดมาจากโรงงานนะแล้วก็นี่โครงสร้างดูเลยน็อตประตูนะนี่คือฝั่งขวาตัวรถนะ อ่าบานพับบนบานพับล่างนะครับน็อตไม่มีขยับนะฮะของเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับอ่ะทีนี้มาดูข้างในกันต่อนะฮะ นี่ด้านหลังโหก็ใหม่ไม่แพ้กันนะครับอย่างว่านะรถใช้งานน้อยนะแค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลนะสภาพย่อมไม่ยับไม่เยินอยู่แล้วนะฮะเบาะตึงๆฟูๆดึงดึงพักแขนลงมาดูหน่อยดิอ่ะนี่เห็นไหม อ่าตรงช่องวางแก้วเนี่ยไม่มีรอยถลอกปอกเปิกอะไรเลยนะฮะกริบๆเลยแล้วก็รุ่นท็อปสุดๆก็มีแอร์หลังมาให้นะครับนี่อ่าครบเลยหลังคาเป็นโทนดำนะครับกริบกริบ clean clean ไม่มียุ่ยไม่มีขุยนะคราบยงคราบยันไม่มีนะครับ อ่ะทีนี้มาต่อกันเลยนะฮะอย่างรวดเร็วว่องไวนี่ sport bar นะครับมีเฉพาะรุ่น รีโว่ Rocco เท่านั้นนะของแท้ของเดิมโรงงานตรงรุ่นนะครับสติกเกอร์ Rocco นะอันนี้คือก็ของเดิมติดรถมาเช่นเดียวกันนะครับไม่มีอ่าไม่มีเป็นฟองน้ำเป็นไข่ปลาอะไรเลย สมบูรณ์นะฮะอันนี้อ่ะไฟท้ายนะครับซ้ายขวากริบกริบนะฮะหลอดไฟติดปกติทุกดวงนะครับไม่มีแตกหักไม่มีรอยร้าวโคมเดิมไฟเดิมทั้งหมดนะครับกันชนท้าย Rocco เนี่ยก็จะต่างจากรุ่นธรรมดานะเพราะว่าอ่าของเขาเนี่ยจะเป็นกันชนท้ายแบบแยกชิ้นนะครับอย่างเช่นว่าเวลาเราเกิดเหตุโดนเฉี่ยวชนหรือว่าถอยชนอะไรเนี่ยเวลาจะเปลี่ยนกันชนท้ายเนี่ย มันไม่ต้องเบิกศูนย์ทั้งบานนะมันเปลี่ยนอ่าแยกชิ้นซ้ายชิ้นขวาได้นะนี่ก็คืออีกหนึ่งข้อดีของเขาแล้วก็เขาจะมีเป็นตัวชุดกรอบชุดครอบมาให้นะครับก็ได้เรื่องความเป็นสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับได้ความแบบลุยๆนะออฟโรดนะฮะนี่โลโก้นะครับโตโยต้าอ่าตัวเบ้าดึงอ่าตัวกระบะท้ายเนี่ยตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็ในโทนของตัวโลโก้ก็เป็นโครเมียมหมดเลยนะรีโวก็เช่นเดียวกันนะครับกล้องมองหลังอยู่ตรงนี้นะครับอ่ารุ่นนี้มีกล้องแต่ว่าไม่มีเซ็นเซอร์นะอ่ะมาดู liner กันหน่อย นี่ครับตัว liner เนี่ยตัวนี้เป็น liner ที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับของแท้ตรงรุ่นเพราะว่าเขาต้องมีการติดตั้งตัว sport bar นะฮะซึ่งเขาก็เลยประกอบมาจากโรงงานทีเดียวเลยนะฮะได้เป็น liner แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัว sport bar นี่ไม่ใช่ว่าเขาเจาะตัวถังนะไม่ต้องกลัวนะถ้าเป็น Toyota Revo Rocco เนี่ยมันจะเป็นชุดกิ๊บล็อกหมดเลยนะครับไม่มีการเจาะตัวถังไม่เสียรถแน่นอนนะครับหากไม่ชอบถอดออกนะฮะไม่ไม่ทิ้งร่องรอยไม่มีรอยเจาะไม่มีคราบกาวนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะฮะสภาพนี่คือสมบูรณ์นะฮะนี่ดูดูมุมกว้างด้านหลังกันหน่อยดีกว่านี่เห็นไหมหน้าตาของเขานี่โหหุ่นเขาดูใหญ่เหมือนกันนะดูแบบดุดันนะฮะผมชอบนะส่วนตัวผมชอบตัว Revo Rocco นะแต่ว่าตังค์ผมไม่ถึงนะฮะนะใครใครอยากได้อยู่นะโหจัดเลยนี่จัดเลยนะถ้ามีโอกาสผมก็จัด Rocco เหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมดูสภาพเบาะซ้ายขวาเนี่ยดูเนื้อเบาะนะฮะไม่ยับนะฮะไม่เยินนะฮะบอกเลยนะฮะสภาพกริบกริบนะฮะนี่ดูเลยให้ครบครบรอบๆเฮ้ยด้านหลังมีนี้ด้วยนะผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนี่เป็นเหมือนที่เกี่ยวผ้าเกี่ยวอะไรสักอย่างนะเออดีดีนะฮะใส่เป็นแขนเสื้ออะไรก็ได้นะฮะ อ่ะทีนี้มาดูอันนี้ลืมให้ดูฝั่งนี้ smart keyless นี่มีทั้งประตูซ้ายและประตูขวานะเออไม่ใช่มีแค่ฝั่งนู้นฝั่งเดียวนะ อ่าแผงประตูนะครับดูฝั่งนี้หน่อยนะฮะอ่ากริบกริบนะครับตัวนี้ลำโพงหกจุดรอบคันนะอ่าแผงคอนโซลด้านบนนะครับนี่ตรงนี้เป็นคิ้วสีดำเงาหมดนะฮะตัดด้วยปลายโครเมียมนะครับด้านบนคราบกาวไม่มีเลยถลอกปอกเปิกไม่มีนะครับสภาพสมบูรณ์กริบกริบอ่ะดูมุมกว้างกันหน่อย นะครับนี่หน้าตามุมกว้างห้องโดยสารก็จะประมาณอย่างนี้นะฮะอันนี้อ่าเบาะฝั่งคนนั่งนี่ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับจะปรับไฟฟ้าเฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้นนะจ๊ะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาไล่ดูเอ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ดูโครงสร้างฝั่งนี้เปิดซะหน่อยอ่านี่ นี่ฮะ อันนี้คือเป็นบานพับประตูซ้ายขวานะครับ ที่จะโฟกัสให้ดูไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่ารถมือสองเนี่ยเรื่องโครงสร้างตัวรถนี่สำคัญนะฮะพยายามโฟกัสให้เห็นชัดๆว่าน็อตทุกตัวไม่มีขยับนะครับอ่าบอกรถสวยเดิมใครก็พูดได้นะ แน่จริงต้องพาดูเลยนะครับ ให้ลูกค้าบางคนไม่สะดวกมาดูรถจริงนะ ผมก็พยายามให้ครบเลยทั้งโครงสร้างทั้งออปชันนะเอาให้ครบอ่ะทีนี้ต่อมาเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อในส่วนของตัวใต้ห้องเครื่องกันบ้างจ้ะมาเลย ด้านหน้านะครับเดี๋ยวเรามาลุยที่เครื่องยนต์กันก่อนเลยนะฮะนี่ตัวนี้นะครับขอ present นิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์อ่าสองพันแปดร้อย ซีซีนะครับหรือว่า สองจุดแปด เนี่ยตามชื่อรุ่นเลยกำลังจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด จี ดี Super Asian Boost นะครับจาก Toyota นะโหชื่ออย่างยาวเลยนะครับตัวนี้จุดเด่นของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับได้แรงบิดสูงในรอบต่ำนะครับอัตราเร่งนี่ตอบสนองดีนะครับยิ่งใช้คู่กับตัว Power Mode นะโอ้โหเหยียบทีหลังติดเบาะขึ้นเขาลงเขานะครับบรรทุกหนักบรรทุกเบานะฮะตัวนี้เอาอยู่หมดนะครับแล้วก็คันนี้เครื่องแห้งๆเลยนะครับไม่มีรอยรั่วซึมนะครับรอย mark รอยอาร์ครอยแต้มสีทุกจุดนะครับเดิมโรงงานหมดนี่แม้กระทั่งไอตัวที่ปัดน้ำฝนเนี่ยเห็นไหม mark ยังตรงเดิมๆโรงงานหมดเลยนะครับอ่ะให้ดูฝั่งนี้กันหน่อยครับในซอกลึกซอกหลืบดูให้หมดเลยนะครับอ่ะ อันนี้คือท่อเดิมเครื่องเดิมเกียร์เดิมหมดเลยนะครับไม่เคยมีการปรับแต่งเครื่องยนต์จูนกล่อง remap หรือว่าดัดแปลงระบบไฟฟ้าอะไรต่างๆไม่มีนะครับอันนี้คือเราขายเน้นรถเดิมๆนะฮะความปลอดภัย เอ บี เอส นะครับอยู่ตรงนี้นะฮะนี่คือสี่ด้านเลยนะครับมาให้ครบใช้งานได้ปกตินะครับผ่านการตรวจสอบแล้วแล้วก็คันนี้เนี่ยก่อนที่จะเข้ามารีวิวเราทำการไปเช็คที่ศูนย์โตโยต้ามาหมดแล้วนะครับเรื่องของการ maintenance ต่างๆนะครับการใช้งานต่างๆแล้วก็ประวัติตัวรถนะครับเราตรวจสอบมาให้หมดแล้วนะครับสนใจก็สามารถ add ไลน์มาดูได้นะอ่ะนี่นะครับโครงสร้างกันต่อเลยน็อตฝากระโปรงตัวบนตัวล่างนะครับแล้วก็อันนี้ตาปั๊มโตโยต้านะครับนี่เห็นไหมก็คือถ้าเกิดสองอย่างนี้น็อตไม่เคยถอดฝากระโปรงมีตาปั๊มแน่นอนครับฝาหน้าเดิมนะไม่เคยถอดแกะงัดแงะนะครับ ฉนวนกันความร้อนนะสมบูรณ์นะฮะอันนี้ก็คืออาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างนะครับผ่านความร้อนมาแล้ว เจ็ดหมื่นแปดพัน โลแต่ดูสภาพยังสมบูรณ์พร้อมใช้งานอยู่เลยนะฮะอ่ะฝาหน้าเดิมๆนะครับฉลากอยู่ครบเม็ดอาร์คเรียงเป็นแถวเลยนะครับผมนี่แล้วก็ส่วนต่อมามาดูแผ่นเพจกันหน่อย นะครับ อันนี้จะเป็นรถกลางปี สิบเก้า นะครับผมผลิตเมื่อเดือนอ่า June เดือนอะไรมิถุนายนนะครับติดตั้งมาไม่ใช่ติดตั้งมาสิผลิตมาเดือนนั้นนะครับอ่าแล้วก็นี่ติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบหมดนะฮะอ่ะโครงสร้างกันหน่อยดีกว่านี่เป็นตัวหัวกะโหลกซุ้มล้อฝั่งอ่าซ้ายของตัวรถนะครับแบตเตอรี่นะฮะแบตดีนะฮะไฟเต็มนะครับใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะอ่ะโครงสร้าง นะครับอ่าน็อตไม่มีนะตัวนี้เนี่ยรอยต่อระหว่างคานเนี่ยเขาจะเป็นเม็ดอาร์คหมดนะครับอ่าน็อตมันจะอยู่ตรงคานหน้านะครับนี่สังเกตเลยหัวน็อตนี่ต้องไม่มีรอยถอดแกะนะครับ ไม่มีขยับเลยนะฮะเอาให้ครบไปเลยนะฮะนี่โครงสร้างเราเน้นๆเลยนะครับ เราเน้นขายรถสวยเดิมนะครับเราแข่งขันกันเรื่องของคุณภาพรถนะเราไม่แข่งขันราคากับใครนะครับเอาที่ลูกค้าพอใจซื้อนะฮะเอาที่กำลังเราไหวได้เลยนะครับผมเราเน้นขายรถเกรด A นะครับราคาก็ราคาตลาดนี่แหละนะครับไม่ได้ขายถูกเวอร์วังกว่าที่อื่นหรือว่าขายแพงกว่าที่อื่นนะครับก็ให้ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจเองนะครับว่าเนี่ยคันนี้ในราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน เนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่านะฮะหากถูกอกถูกใจก็จับจองกันได้แต่ถ้าเกิดถามผมผมคิดว่าถ้าสภาพนี้นะครับประวัติศูนย์สามารถตรวจสอบได้ขนาดนี้นะครับทำให้ลูกค้ามั่นใจเลยครับว่าในราคาที่ลูกค้าควักออกมานะครับคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์นะครับและได้รถที่สวยเดิมจริงๆไปใช้งานนะครับก็รถมือเดียวด้วยประวัติศูนย์ด้วยมายังหลักหมื่นอยู่เลยนะครับใครได้ไปผมก็คิดว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่จะคุ้มค่านะครับแล้วก็จะได้รถที่มันสวยเดิมจริงๆไปใช้งานนะครับไม่ต้องกลัวย้อมแมวนะเพราะว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยเก็บตังมาโหทั้งปีเลยเอามาดาวมาซื้อสดอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับได้รถไม่สวยไปเนี่ยนะครับไปรู้ภายหลังเนี่ยหนึ่งเลยเสียตังค์แล้วสองเสียความรู้สึกอีกนะครับซึ่งเราไม่อยากให้เกิดตรงนั้นกับเรานะครับทุกคันก่อนที่จะมารีวิวตรงนี้ได้เนี่ยผ่านขั้นตอนมากมายนะครับทั้งการตรวจสอบสภาพรถด้วยตาเปล่าทั้งช่างผู้มีประสบการณ์ทั้งทีมงานจัดซื้อที่มีประสบการณ์รวมถึงการเช็คให้ชัวร์ที่สุดด้วยการผ่านศูนย์ของแต่ละยี่ห้อนะครับนี่คือจุดขายของเรานะครับเพื่อให้มั่นใจได้ว่ารถทุกคันที่ถึงมือลูกค้าจะเป็นเกรด A เท่านั้นเกรด B B บวกเกรด C เกรด D เราไม่มีขายนะครับอันนี้ไม่ต้องถามหานะราคาเราก็ขายราคาตลาดเลยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับใครถูกใจคันนี้อยากเข้ามาชมตัวจริงก็อย่ารอช้าครับร้านเราเปิดทุกวันนะครับอยู่ที่ร้านสนุกคาครับตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าถนนร่มเกล้านะครับติดถนนใหญ่เลย จุดสังเกตจะมีสองจุดนะครับหนึ่งเลยอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าคือตรงข้ามทางเข้าเลยสองก็คือเยื้องๆกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับเลยมหาลัยมาประมาณสักหนึ่งกิโลจะอยู่ถ้าเกิดมาทางกิ่งแก้วอยู่ขวามือนะครับถ้าเกิดว่ามาทางสุวินทวงศ์มาทางมินบุรีมาทางรามคำแหงจะถึงร้านผมก่อนมหาลัยนะครับอยู่ซ้ายมือป้ายสีน้ำเงินเบ้อเร่อเทอเลยหรือว่าโทรมานัดวันเวลาก็ได้นะ add ไลน์มาเดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับหรือว่าชอบใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ add ไลน์มาเดี๋ยวผมส่งข้อมูลให้นะครับหรือว่าใครอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกชมรถจริงนะฮะไม่เป็นไรครับ add ไลน์มาเลยพาชมวิดีโอคอลแบบ Exclusive ตัวต่อตัวนะฮะตามจุดต่างๆได้เลยนะครับถูกใจโอนจองออนไลน์มามีแบงค์วิ่งเซ็นทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับอ่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะหวังว่าจะครบถ้วนนะครับคลิปนี้ตกขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ขออภัยไว้ด้วยนะแล้วก็โอกาสหน้านะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่รับรองว่าเกรด A สวยๆนี้มีอีกเยอะนะครับนี่เราก็ไล่ลงให้ครบทุกคันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้เลยนะวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนนะผมเซลล์กรสุดหล่อโอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ